อ่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมูเจ้าขามาค่ะวันนี้พี่น้อง อืมกินอาหารแรกนะคะ อาหารอีสานพี่น้องกินแต่ตำบักหุ่งอะไรกะเออเปลี่ยนเมนูแน่นะคือสินะคะพี่น้องมีอัน ทอดปลาทูค่ะทอดอัน ปลาหมึกซื้อมาตั้งงานทุ่งหมูอันว่านี่ค่ะ มาต้มไข่พี่น้อง ลวกผักอันกาด แวน ผัก บักถั่วพู บักทั่วค่ะพี่น้องมุดเจ้าค่ะ มาค่ะบัดนี้ อันแจ้ปลาแดกดิบได้พี่น้อง โอ้แจ้ตาแดงค่ะ ไม่ต้องถุงค่ะ ทำให้เราเอาฝากไว้เลย แบบ อ่ะเขาไม่กินหรอคะ
นั่ง
หืม
มันมุมมันได้
แล้วยังมีดป่ะ นี่แหละ อืม
ดาราที่เปล่าใช่ไหม
อืม
ดาราใช่ไหม
เอา จะว่าลูกน้องฉันสิเนาะ น้องงานฉันดิ อืมไปแดกดิบเขากันครับ
แว่นบอกหน้าเปล่ามาก
อ๋อฮะให้น้องประกอบแบบ ให้เป็นยังไง
เห็นไหม ปลาหน่อยๆนึง
อืม
สีหัวละกันเลย ไม้ก็เอาไว้ใช้ดี มันไม่แพงเนาะ สี่ร้อยห้าสิบ
เจ๊
สี่ร้อยสิบว้ายเลยสิ พังก่อนเลยใส่
เออใช้ยังคือมันนั่นหนาของเนาะ
อืม
งามใบเหรอ ไม่ใช่พี่น้อง
ฉันก็ซื้อว่าใหม่เจ้าของใส่อะไรเพราะว่าตั้งแต่ฉันมาดูเนาะมันก็ถือว่าไม่มองอยู่ตรงนี้ อันเป็นเสร็จละฉันอัน เวลาอยากฉันก็เอาฮอตเก้าอี้มาเออตัวเรือนมาสองพันเก่า
อืม
ตอนทุกอย่าง ฉันสร้างขนเมีย บ่แมนบ่แมนอะไรเด้ พื้นนั่งไหมมันสองพันเก่าเนาะทำมันมาละ
อืม
เราไม่ได้ให้
มันก็อะไรอยู่เนาะ
ซื้อไม้คนอื่นนั่งมั่วซั่วนะคะ
อืม
เอาทานขึ้นไปแต่หา
มาพี่น้องมาเจ้าค่ะ หกโมงแรงค่ะ อืม
แซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้อง ต้องประกอบพัดลมให้ ยูทูบเบอร์ใหญ่นะคะเรียวๆแล้วพี่น้องคลิปนี้เนาะ เบิ่งกันมวนๆ เป็นตาหายค่ะ
อืม มันบ่ลงเลยหั่น
อืมต้น
แจกจ้ะ
เตรียมค่ะ เออได้ละใส่หนาสองเอาวันนี้ไลฟ์สดไหม
เอิ้นจิมิงบ่
ฮะ
เอิ้นจิมิงไม่เห็นได้บ่
เป็นไส้จ้ะ
หืม
อร่อยไหมคะ เอากินผักลาวผักให้พี่น้องเบิ่งแน่ว่ามันสามารถกินได้ข้าวเหนียวอยู่นั่น
อ๋อ
อืม
ห้องก็กินไปค่อยๆกินไปเร็วค่่ะ
ลาวข้ามใหญๆลาวข้ามใหญ่ๆเปิดคลิปแน่ ร่างยี่ห้อร่างยี่ห้อบ่แพงเลยสองเก้าเก้าร่างยี่ห้อ
มาสู้มานั่งกันใบพัดอัน บ่เลิศ
แต่พานมันบ่เลิศนี่
อืม
อันที่ฉันซื้อหกร้อยกว่ากับบ่เลิศ
มันมันจึง เดี๋ยว
ผ้าตะลิงมันเลิศ มันซื้อเปลี่ยนได้ซุมนี้แข็งได้ โอ้ทานไม่เอา
อืม
เอาไม่เฮ็ดแหนม พวงไป
มันจะพูดอ่ะ
กินถ้ากินอันนี้แม่กรุบกรุบกรุบกรอบแม่
อืม
ยาวๆพี่น้องเบิ่งทำพนักเบิ่ง
อืมอืมแต่
นี่ ใช้มือหนังวิทย์ หาเรื่อง
อืมขอแห้งเนาะ
อืม
มันจะพัดลม ร้านมันสดดีเนาะร้านนั้น เดี๋ยวซื้อนี่
นั่นแหละ
มันสดอยู่ อันทะเลนี่หวะ
อืม ซุมื้อนี้บ่สดบ่ได้ดอกบ่เลือก ตัวเลือกลูกค้าหลาย
อืม
ฉันก็สั่งแต่ในร้านนั้น แม่หมูกินแซ่บ แม่หมูกินแซ่บซุมื้อก็ให้น้อยละ
อืม
แม่หมูกินแซ่บให้
มา
เฮ็ดเป็นถุงใหญ่ๆซื้อแดงๆทำท่าหลายซื้อ ฉันเคยซื้อไปซี่กับนางเนาเด้เชื่อบ่ เข้ม
มันตรงข้างร้านนี่แหละ อืม แล้วพี่น้อง ต้มข่า แล้วมันเดือดดอกไม้มือจังหวะลวกผักแล้วค่ะนี่ อันลวกกับบ่ลวก
ลาล่ามาได้หันไปซื้อพัดลมไปเถอะ
หืม
ลาล่าไปซื้อลาล่า ลาล่ามาซื้อพัดลม
มาโทษโดนกินแซ่บอยู่ได้อถ้ากับแซ่บอยู่ถ้าฉันบ่ค่อยกินเนี่ย
แซ่บ
เออโดนกินแซ่บอยู่ โดนอ่ะ
แต่สอนบ่คะแต่ลูกไงบ่คะ
อืม
นี่
ปลาแห้งเถอะอ้ำคือดังคะ
แสดงว่าสินใส่บ่เนี่ย สินใส่บ่เนี่ย
มันบ่ มองไปนั่นบ่ มาบ่ มันชอบกินน้ำครับพี่น้องเจ้าค่ะ เอาชื่อ เอาชื่อ
เจ็ด แปด
เดี๋ยวปะ อืม
พุ่น เอ้าหมู่ฉันก็ได้หลายแท้ อุ๊ยหมู่ฉันได้เจ็ดสิบสามชั่วโมงเหรอ มีแต่คนแคปมาให้ฉันเบิ่ง ใช่ผู้พาหมู่เฮ็ดยายแหม่มได้ นี่หมู่ฉันได้จักชั่วโมงหัวก็เริ่ม สิบห้าคนเหรอ ไลฟ์สดมื้อละสิเป็นหลาย เตรียมค่ะ
เอามาค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ เดี๋ยวไปอันนั้นก็ ไปเลยต่อ
เดี๋ยวไปรีต่อ
อ๋อ ไปแล้วพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดติดตามช่อง กินไปเลาะไปกับหญิงอ้อยน้ำเด้อค่ะพี่น้องมุ้เจ้าค่ะ
ปิดท้ายแน่ จะคำสุดท้ายแน่ อืมอืมอืม
อะไรต่อค่ะพี่น้อง
ตั้งเวลาให้กันเอาลำล่าพี่น้อง
นะครับพี่น้อง
หน้าคือเป็นเหมือนๆว่ามัน
อ่า อ๋อเหรอ
บ่หน้ามันมันบ่ หนึ่งสองสาม